ในรายงานของหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอกลับไปวันอาคิเราะห์ มีคนคนหนึ่งนะ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าคนนี้โยนไปนรกเลย ตัดสินว่าให้เข้านรก เขาก็พูดกับอัลลอฮฺตะอาลาว่า ยาอัลลอฮฺ ถึงแม้ว่าฉันไม่ดี แต่ว่ามันมีเหมือนกันที่อามัลเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำความดี ทำไมไม่สอบสวนเลย ทำไมไม่ฮิซับเลย โยนลงนรกเลย อัลลอฮ์บอกว่า บอกกับมาลาอิกะฮ์ว่าเพียงพอแล้ว ในสมัยดุนยาแต่ก่อน ที่อุมมัตสุดที่รักของฉัน ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง หรือว่ากำปงกำปงหนึ่ง เกิดความรักซึ่งกันและกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ช่วยซึ่งกันและกัน แบ่งปันซึ่งกันและกัน แต่ว่าด้วยคำพูดของเจ้า ด้วยคำพูดของเจ้าคำเดียว และก็อุมมัตสุดที่รักของฉันแตกสลาย ไม่เป็นก้อนหนึ่งก้อนเดียว แตกสลาย ไม่มีความรักซึ่งกันและกัน คำพูดคำเดียวเพียงพอแล้ว ที่เจ้านี่จะเข้านรกตลอดกาลเลย นี่พี่น้องที่มีเกียรติ และก็อีกคนคนหนึ่ง อีกคนคนหนึ่ง อัลลอฮฺตะอาลาตัดสินว่าให้เข้าสวรรค์เลย เข้าสวรรค์เลย เขาก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะ จะเข้าสวรรค์เลย ว่า ยาอัลลอฮ์ ฉันก็ไม่มีอามัลดีมากมายนะ ทำไมไม่ถามสักคำสองคำ อัลลอฮ์ก็บอกมาลาอิกะฮ์ว่า มาลาอิกะฮ์ไปบอกเขา มาลาอิกะฮ์ก็ไปบอก บอกเมื่อกี้แหละ ว่าในดุนยาแต่ก่อน ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง หรือว่ากำปงกำปงหนึ่ง ต่ออุมมัตสุดที่รักของฉัน ไม่หันหน้าซึ่งกันและกัน ไม่เกิดความรักซึ่งกันและกัน ทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน แต่ว่าด้วยคำพูดของเจ้าคำเดียวนะ อุมมัตสุดที่รักของฉัน มาเกิดความรักซึ่งกันและกัน เผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน คำพูดคำเดียวนี้เพียงพอแล้วที่เจ้านี่จะเข้าสวรรค์ของข้าตลอดกาลเลย นี่พี่น้องที่มีเกียรติ นี่แหละแก่นแท้ของงานจริงๆ เราตอนนี้เราคุยว่า เอ้ย ทำไมไม่ทำกัสล่ะ เอ้ย ทำไมไม่ออก 40 ล่ะ อันนั้นก็โอเค พี่น้องที่มีเกียรติ อันนั้นก็ไม่ใช่ว่า แต่ว่าแก่นแท้ของงานจริงๆ นั่นก็คือความรัก ความรักนี่แหละ นี่แหละงาน นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่เข้าสวรรค์นะ ถ้าไม่มีอีหม่าน จะเข้าสวรรค์สาเหตุอันดับแรกที่สุดนั่นก็คืออีหม่าน และก็เจ้าไม่อีหม่าน ถ้าเจ้านี่ไม่มีความรักซึ่งกันและกัน อีหม่าน อัลลอฮฺตะอาลาเชื่อมโยงกับความรัก ถ้าไม่มีความรัก นั่นก็คือไม่มีอีหม่าน